อย่างเนี่ยนายกอบจเนี่ยงบประมาณก็ต้องสองสามหมื่นล้านใช่ไหม บางจังหวัดก็มีงบไปตั้งสี่ห้าพันล้าน ที่ดูดิครับ คุณเป็นนายกอบจบริหารจังหวัดบางจังหวัดเนี่ย มีงบประมาณให้คุณนะ สมมติมีห้าพันล้านเนี่ย คุณโกงแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ห้าร้อยล้านนะ ถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พันล้านนะ มันจะไม่แย่งกันได้ยังไงครับ เออ คุณมีงบประมาณอยู่ห้าพันล้านเนี่ย ในการเอามาบริหารเนี่ย หักหัวคิวตังทอนสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็โอ้โห พันห้าร้อยล้านเลยนะครับพี่น้อง เออเห็นไหม มันต้องมีการโครงการอะไรโครงการอะไรที่ไม่เกินห้าแสนไม่ต้องมีการประมูลใช่ไหม จะทำหาอะไรก็จะห้าแสนนะครับนะ นะครับเป็นโครงการเดียวกันก็ซอยเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆนะครับ บริษัทเดียว ประมูลทีละไม่ต้องประมูลเสนอเอา เอางานเทพื้นจะสร้างบ้านหลังนึงนะ เทพื้นห้าแสนอ่า รับเหมาเทพื้นก่อน ต่อมาเอารับเหมาตั้งเสาอีกห้าแสน แต่ถ้าสร้างบ้านทั้งหลังมันจะเลยไง แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่ไม่เกินห้าแสนก็สั่งทำได้เลยโดยไม่ต้องมีการประมูลไง มันเหี้ยกันแบบนี้นะ ขนาดโครงการขุดลอกคลองเนี่ย มันประมูลช่วงละร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรไอ้ชิบหาย นะมันไม่ทำทั้งคลองนะ อันนี้เป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสเฟสละห้าแสนห้าแสนอันนี้คือความเหี้ยของมันนะ เออ ประเทศเราเป็นแบบนี้จริงคุณไปดูได้เลยครับ โครงการในจังหวัดเนี่ย แม่งถ้าเกิดไม่เกินห้าแสนไม่ต้องประมูลมันถึงซอยโครงการกันยิบไปหมดแล้วครับ เอาโครงการห้าแสนน่ะ ไอ้กูขอสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละแสนห้า เนื้องานจริง อาจจะสองแสน กำไรผู้รับเหมาแสนห้าใช่ไหมสรุป ห้าแสนนี่เนื้องานยิงสองแสนไอ้ตัวเหี้ยกับตัวหาแบ่งคนละครึ่งคนละแสนห้าประเทศนึงเป็นแบบนี้ไงไม่งั้นถนนบ้านเราเป็นทองคำไปแล้ว แต่ละโครงการเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันรับเหมาเนี่ยวันนี้ เพื่อนผมเนี่ยมันรับเหมาให้ดูดอะไรเจาะใต้ดินอยู่ตอนนี้มันบอกเนื้องานจริงๆอ่ะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นค่านู่นค่านี่นะ ไม่เอาก็ไม่ได้นะก็ไม่ได้งานด้วยไงโครงการส่วนใหญ่ตอนนี้นะอ่า เนื้องานนะหมายถึงเข้าใจคำว่าเนื้องานไหมเนื้องานจริงๆที่เป็นเงินที่ลงทุนกับการทำงานเนี่ยประมาณนั้นที่เหลือก็เป็นกำไร เป็นคอมมิชชั่น เป็นเงินใต้โต๊ะเป็นเงินหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะ เนื้องานประมาณสามสิบมันบอกบางโครงการกินกันหนักถึงขนาดว่ามันเองนะเป็นผู้รับเหมาเนี่ยได้กำไรแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะผู้รับเหมาได้กำไรห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติร้อยนึงเนี่ย สมมติเป็นเนื้องานสามสิบ มันก็คิดราคาได้แค่สามสิบห้า เพราะจะได้กำไรห้าบาทเข้ากระเป๋า ส่วน อีกหกสิบห้าเนี่ยเป็นเงินของไอ้พวกเฮียพวกหาแบ่งกันนะเพราะยังไงแล้วแต่เจ้าของโปรเจกต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว หน้าห้องอีกต่างหาก หน้าห้องเอา เจ้าของ คนใหญ่ตัวใหญ่ ผ่านงานมาให้นี่ไอ้นี่ไปลงไอ้นี่ ใช่ไหมก็เป็นทอดๆมางั้นกูไม่อนุมัติให้มึงนะถ้ากูไม่ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์อนุมัติเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็มากดผู้รับเหมา ผู้รับเหมาอยากได้งานก็ต้องยอมประเทศเรามันนึกแม่งเหี้ยทุกวันนี้ไง เรื่องชาวบ้านผมไม่คุยนะ ผม ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์เขาเรื่องชาวบ้านผมจะวิจารณ์เฉพาะคนที่กินเงินเดือนจากภาษีเท่านั้นเองถนนบ้านเราคุณเห็นไหมครับว่า ทำไม่เท่าไหร่ก็พังใช่ไหมครับ แล้วก็มีงบซ่อม ซ่อมทั้งปีอ่ะงบซ่อมนี่แดกกันเนียนเลยนะเพราะว่าแม่งซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้ ซ่อมกี่จุด แต่ว่าแต่ละจุดเป็นเงินเท่าไหร่ก็ยากที่จะคำนวณใช่ไหม คุณเห็นไหมถนนสร้างเสร็จใหม่ๆนะ ผ่านไปสามเดือนมันก็จะมีคนมาขุดขุดแบบดื้อๆผมก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรนะขุดแล้วมันก็เทใหม่ นี่คือเรื่องจริงนะ ถนนดีๆเนี่ยเนี่ยให้ดูได้ป่ะ เส้นนี้ก็ได้เส้นวิ่งไปจากไอ้อะไรคูขวาเนี่ย ตอนทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยถนนที่ดีอ่ะผมก็งงอ่ะว่าผมต้องขับรถไปแคมป์ทุกวันอ่ะมันก็มาขุดถนนให้มันพัง แล้วมันก็เทใหม่แล้วก็มีรอยซ่อมแต่ทั้งถนนก่อนหน้ามันก็ไม่ได้พังนะ แต่มันขุดให้พังมันจะได้ซ่อมไง นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในประเทศเหี้ยๆนี่นะ ถนนที่ดีอ่ะอยู่ดีบางทีเย็นๆค่ำๆนะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาขุด คุณลองดูได้ถนนบางเส้นนะบ้านคุณถนนเส้นใหม่ๆนะคุณจะดูนะ จะมีการขุด โดยไม่มีเหตุผล โดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะ พอขุดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็ซ่อมมันก็เทกบใหม่เหมือนเดิม และไอ้ตรงตัวเนี้ยมันจะพังทุกปีต่อไปเนี่ยเพราะเวลาตอนซ่อมเนี่ยเวลาทำถนนมันทำอาจจะทำดีไปเนี่ยดีเกินเนี่ย มันก็มาเจาะไอ้ตรงนี้พังแล้วก็เทสเปคต่ำๆ อ่าแล้วแม่งก็ไม่ได้อัดไม่ได้เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวพังก็ซ่อมทุกปีจุดเดิมซ่อมทุกปี ประเทศนี้เป็นแบบนี้จริงๆไปดูได้นะครับถนนดีๆนะครับคุณดูได้ครับ พองบซ่อมถนนนี่แดกเนียนที่สุดแล้วไม่มีอะไรจะแดกแม่งเนียนกว่านี้แล้วเพราะไม่ไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้จะกินงบยังไงอ่ะ ก็ต้องหาเรื่องเบิกงบมาใช้กันยังไงซ่อมถนนยังไงผมไม่มั่วอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มั่วอยู่แล้วผมไม่เรื่องไหนไม่จริงจะมาแต่งนิยายพูดได้ไงครับ ไอ้เรื่องที่พูดมันคือความจริงอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยมีใครหรอกครับที่จะแก้ไขทำเสร็จแล้วซ่อม ทำแล้วขุดขุดแล้วซ่อมซ่อมแล้วปะปะแล้วพังพังแล้วซ่อม วนเวียนอยู่จุดเดิมๆเนี่ยนั่นคือจุดเนี่ยเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์ จุดรับตังค์ ถ้าไม่มีไอ้จุดพวกนี้ทำดีๆแล้วไม่พังมึงไม่ได้แดกตังค์อีกแล้วนะครับ เคยมีใครคิดจะแก้ไขไหมเรื่องพวกนี้ถ้ามันมีการลากคอยพวกนี้มายิงเป้าบ้างนะผมว่าประเทศเราจะดีขึ้นเยอะเอาไปดูแค่เรื่องเนี่ยขบวนการขนคนงานเถื่อนกันมาเนี่ยเคยมีใครคิดที่จะจับ วันนี้นะโอ้โหถ้าเป็นรัฐบาลที่ปกติในแม่งกูว่าต้องมีคนติดคุกในงานเนี่ย กระบวนการขนคนงานเถื่อนเข้ามาเนี่ย คุณคิดดูดิ คนงาน เมียนมานี่อยู่ในประเทศเราเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ยเป็นล้านคนนะครับถ้าหัวละหมื่นนะเป็นไงเท่าไหร่ครับหมื่นล้านนะครับไม่มีเรื่องล้อเล่นนะครับคนงานนี่ลักลอบเข้ามามีคนงานเถื่อนนะแสนคนนะ คนละหมื่นก็พันล้านนะครับ เงินน้อยไหมครับเงินพันล้านชาตินี้ใครมีปัญญาหาได้บ้างใช่ไหมถึงไม่มีใครกล้าแตะต้องในว่าขบวนการขนคนงานเถื่อนเนี่ยเพราะผลประโยชน์นี่แม่ง เอาเข้ามาแสนคนคนละหมื่นแม่งก็ล่อไปแล้วพันล้าน แบ่งกันทั่วหน้าเลยเอามึงคนละร้อยล้านสองร้อยล้านก็อ้วนแล้ว ใช่ไหมเอานี่มึง เอาไปห้าสิบล้าน ทำเป็นหูหนวกตาบอดซะ ไอ้นี่มึงอ่ะจ่ายสวยระหว่างทางมึงเอาไปสิบล้านไอ้นี่ไปห้าล้านมันถึง แดกกันทุกระดับไงตอนนี้มันไม่กล้าลื้อเพราะลื้อก็หมดเลยครับที่ดูพันล้านเนี่ย มันไม่ได้แดกคนเดียวหรอกครับมันแดกคนเดียวมันไม่มีทาง ใครจะยอมมันก็ต้องแบ่งกันนี่ มึงมั่งกูมั่งอ่ะมึงเอาไปสิบล้าน อ่าไอ้นี่ไปห้าล้านไอ้นี่ไปห้าสิบล้านไอ้นี่ไปร้อยล้าน นะครับสรุปได้กันทั่วหน้า ถ้าเกิดคนงานห้าแสนคนก็ห้าพันล้านนะ คิดดูได้เงินห้าพันล้านเนี่ยมึงเอาไปสิบล้านสิบล้านสิบล้าน ให้คนละสิบล้านก็ได้ต้องห้าร้อยคน คนที่เกี่ยวข้องอ่ะสมมติขบวนการคนละมีที่เกี่ยวข้องอ่ะสมมติมีร้อยคนอ่ะเฉลี่ยแล้วคนเท่าไหร่ครับ คนละห้าสิบล้านนะรวยไหมล่ะไม่ต้องทำหาอะไรเลยอ่ะ เก็บตงอย่างเดียวอ่ะ เก็บมามามามึงเข้ามามาหัวละหมื่นหัวละหมื่นหัวละหมื่น ใช่ไหมเอาเข้าเดือนละพันคนเป็นเงินเท่าไหร่ละ แล้วก็แบ่งว่าเอามึงให้ มึงเอาไปห้าล้านหัวละหมื่นเข้ามาทีละพันคนก็แบ่งไปเอามึงเอาไปเดือนละแสนสองแสน เอาค่าผ่านทางนะเว้ยจ่ายมึงทุกเดือนนะมึงอย่าตรวจนะ รถโกสติกเกอร์รถโต้คันนี้นะทะเบียนนี้นะมึงจดไว้เลยนะ วิ่งมามึงโบกยาวเลยนะ เอาไปด่านละแสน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  ต่อเดือนเอาไหม ชัดโช จะไม่เอาได้ยังไงใช่ไหมมันไม่ได้เอาตูมเดียวพันล้านนั่นอะไรล่ะทำกันมาเป็นปีๆไง ตอนนี้ก็เลยไม่กล้าลื้อไงนายกเคยพูดไหมล่ะเฮ้ยต้องเอาแม่งละไอ้พวกนี้ ทำคนหกสิบล้านคนเดือดร้อนพวกมึงแม่งร้อยกว่าคน ล่อถ้าเศรษฐกิจชาติชิบหายเลยตอนนี้ เคยพูดไหมครับ ประชาชนต้องช่วยกันรับผิดชอบขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งคุยอ่ะเข้มแข็งไอ้สัตว์ขนกันอย่างเข้มแข็งกันเนี่ยกูเนี่ยไม่ทำไมกูถึงไม่เคยกล้าลือไม่เจอไม่เจอนี่ก็ไม่ไม่รู้ไม่ชี้ทำไมไม่เคยกล้าพูดถึงเลยว่าเฮ้ยใครอ่ะเนี่ยประเทศนี้เป็นแบบนี้แหละจะบอกให้ถึงบอกความหวังอยู่ที่เด็กๆพวกนี้แหละที่มันจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ถ้ายังมานั่ง รอไอ้พวกรัฐบาลชุดนี้หรือสสชุดนี้แก้ไขประเทศนะปราบโกงฝันไม่เถอะ พวกแม่งลงทุนกันเท่าไหร่กว่าจะได้เป็นสสกว่าจะได้เป็นอะไรกันเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่มันจะยอมมันก็ต้องถอนทุนมันก่อน เวลาคุณเห็นไหมหาเสียงขึ้นป้ายเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ คุณลองคิดดูเนี่ยอ้าวเป็นเงินเท่าไหร่ รถวิ่งดีเป็นสิบคันเป็นขบวนเลยใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ แจกหัวคะแนนนี่กัน เออ แต่ใช้เงินเท่าไหร่ครับ แต่เลือกตั้งสสเขตนี่ว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะ พอเข้ามาเนี่ยหมดไปแล้วสามสิบล้านแต่บางเขตนี่ล่อกันไปร้อยล้านขึ้นป้ายมันก็ไปทุบเสาไฟฟ้า ใช่ไหม แล้วมาแดกกันเดือนแสนกว่าบาทคุณว่า ปีหนึ่งล้านสองอ่ะสมมติสี่ปี เอาไปเลยให้หกล้าน ยังไงก็ยังขาดทุนใช่ไหมครับอันนึง ลงทุนอ่ะกูลงทุนอ่ะซื้อตัวสสมาอยู่ในนั้น กูพาสสเข้าสภาห้าคนกูได้หนึ่งเก้าอี้ ลงทุนอ่ะให้มึงไป ยี่สิบล้านยี่สิบล้านนะซื้อตัวมึงมาอยู่ทีมกูนะมึงเอาไปเลยคนยี่สิบล้าน เอากล้วยไปสองลูกแล้วมาอยู่ทีมเดียวกู กูตำแหน่งไปต่อรองเก้าอี้ พอกูได้เป็นรัฐมนตรีกูก็มีงบบริหารมีอำนาจในการอนุมัติมันนึงแย่งกันนะมันนึงบางคนต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไง แต่ว่าการเป็นหัวหน้ากลุ่มก็คือกูมีอำนาจต่อรองเฮ้ยมึงจับมือนะว่าเดี๋ยวกูไปต่อรองเฮ้ยเอาเก้าอี้เปล่าถ้าเก้าอี้ อ่ากูเอาเก้าอี้นะเดี๋ยวกูให้เงินมึงแต่เฮ้ยไม่เอาเก้าอี้นะ เอากล้วยอย่างเดียวนะแบ่งกันเข้าไปต่อรองเอา กูยกมือให้มึงนะแต่ทีมกูมีสิบคนกูขอร้อยล้าน อ่าไปแต่คนละสิบล้านจบเห็นไหม เรื่องการหาแดกประเทศนี้แม่งเล่นกันแบบนี้แหละ มันต้องแย่งกันชิบหายเป็นสส ไม่งั้นมันจะแย่งกันมาเป็นสสทำไมมันต้องทุ่มเงินทุ่มทองไง เห็นไหม เนี่ยไม่อบจที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแม่งแบงค์ห้าร้อยขาดเลยแบงค์แม่งบอกเลยโอ้โหตอนนี้แม่งคนมาแลกทีสามสิบล้านกล้วยลูกละล้านที่ไหนจะบ้านะกล้วยลูกละสิบล้าน เราไปแล้วเนี่ยว่ากล้วยลูกสิบล้าน ว่าอย่างนั้นนะผมก็ ไม่ได้เห็นด้วยตาหรอกนะคนก็ได้ห้าลูก <laughs> ก็ได้สามลูก <laughs> ไอ้คนไหนได้สองลูกก็โวยวายหน่อยไอ้ทำไมกูได้สองลูก เยี่ยกับมึงไม่ค่อยมี power ไอ้ห่า <laughs> มึงไม่ค่อยมีบาทไปสองลูกก็พอ แต่กูแม่งมี power กูต่อรองมากูเอาสามลูก อันนี้หัวหน้ากวนเอาไปห้าโลกอะไรเงี้ยคุณเก่งสุดๆผมไม่ได้เก่งหรอกครับ เพลินนะ เพลินได้ไปรับรู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นพวกเรานะครับเนี่ย ฟังผมแล้วก็เก็บเอาไปคิดแล้วกันเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พวกคุณนะคุณจะทำยังไงดีกับประเทศเราต่อไปนี้จะยอมให้เป็นแบบนี้ต่อไปหรือคุณจะอะไรก็ว่าไปแล้วกันนะแรงงานต่างด้าวหลบหนี มันจะอยู่ทำหาอะไรอ่ะมันจ่ายไปหมื่นหนึ่งแล้วถูกจับส่งกลับอ่ะก็ขาดทุนดิ มันก็ต้องหนีดิมันก็กลัวดิ ใช่ไหม กว่าจะเข้ามาได้นี่จ่ายไปเท่าไหร่แล้วล่ะ จะอยู่ให้ส่งกลับแล้วมันก็เพ่นนี่แรงงานเถื่อนจะอยู่แรงงานถูกกฎหมายเขาก็ไม่กลัวอะไรนี่เขาก็ไปตรวจโควิดกันเนี่ย แรงงานเถื่อนมันก็กลัวจับมันก็เพ่นเนี่ยมันก็ไม่มาตรวจก็แอบก็ซุกดิ มันต้องมีขนรถขนหนีไอ้คนไทยชั่วนะขนก็เป็นรถตู้รถตู้ไม่เห็นได้ไงพาไปหลบจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มันจะอยู่ได้ไงครับคุณเป็นแรงงานเถื่อนคุณจะอยู่ไหมล่ะ <laughs> เจี๊ยแม่ง ล้อมรั้วกูอยู่กูก็เพ่นนะเด้แล้วใครก็รู้อยู่ตอนนี้แม่งเวลาตรวจก็ต้องเช็คได้ไอ้นี่เถื่อนไอ้นี่ไม่เถื่อนใช่ไหม มาถ่ายรูปก็ไปตรวจ เช็คประวัติเช็คชื่ออ้าวไอ้เหี้ยไม่มีใบไอ้นี่มึงโดนหมายหัวแล้วใช่ไหม แล้วแม่งกูจ่ายเงิน ไปแล้วยังไม่ทันได้คืนเลยอ่ะ ก็เพ่นนะครับแรงงานเนี่ยมันจะอยู่นะครับเป็นคุณก็จะอยู่ไหม อันนี้แรงงานมันเพ่นกันกระเจิดกระเจิงหมดแล้วไปหลบตามบ้านเพื่อนตามอะไรกันทั้งนั้นแหละว่ามันอยู่ไม่ได้รู้อยู่ว่าเขากำลังล็อกดาวน์สมุทรสาครจะอยู่แล้ว แค่มีข่าวแม่งก็ ด่านแตกเล่ากระจุกกระจายกันเพราะเพราะมันไม่มีระบบเพราะไงพวกนี้มันผิดกฎหมายอ่ะปีใหม่ปีนี้ ปีใหม่ปีนี้ก็อยู่บ้านนะครับอย่าหาเรื่องไปเลยครับเดี๋ยว ไปติดชงติดเชื้อมาเปล่าๆนะครับสมควรกับเวลานะพวกเราเนาะ ปล่อยพวกเราได้รู้ไว้เฉยคุณเห็นไหมว่านี่รัฐบาลมีใครพูดว่าจะจัดการกับพวกขนคนงานอ่ะมีใครพูดไหมว่าจะจับมากแล้วจะต้องทลายมันแล้วต้องสืบสวนแล้วว่าใครมั่งมีส่วนเกี่ยวข้องมั่งก็ไปจับไอ้พวกแรงงานเถื่อนนั่นแหละมาก็รู้แล้วว่าใครใช่ไหมมันไม่ตามจับไม่ยากหรอกครับ การจะตามไอ้พวกเนี่ย คนเรามันทำความผิดมันก็ต้องทิ้งร่องรอยแหละตามไปเรื่อยนะยาเสพติดก็จับไม่ยากหรอกไอ้คนนี้เสพมึงซื้อจากใครไอ้นี่มึงรับจากใครก็ตามไปเรื่อยแล้วก็เจอนะแต่ไม่ตาม เจอคนเยี่ยมม่วงเอามาหมื่นนึงมันกลับบ้านไปวันนี้มันเล่นกันเป็นระบบไงมันก็เลยลูบหน้าปะจมูกอ่ะจะทำไอ้นี่ก็แตะไอ้นี่ไอ้นี่กับคนทำงานในกูไอ้นี่กับพวกกูไอ้นี่กับลูกน้องกูไอ้นี่ ก็เลยทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไงแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างแข็งขัน ขอบคุณมากๆ ประชาชนต้องช่วยกัน โยนให้ประชาชนซะอย่างนั้นในชิบหาย